อ่าอ่าสวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้มาตามแนวทางปูธุดงค์สายเหนือพี่น้องเนาะให้ถือจนได้ง่ายวัดพี่น้องเนาะเข้ามาสองสองเจ็ดกับเข้าแปดสี่แปดก็เข้าศูนย์เก้าศูนย์หกกับเข้าล่าสุดแปดเจ็ดพี่น้องกับศูนย์เก้าเนาะเข้าเต็มเต็มๆอ่ะเอามือนี้เราติดตามน้ำกัน
ปูมาแล้วครับ
จะฟันตัวไหนปูธุดงค์สายเหนือครับ
เจริญพรเจริญพร
อ้าวอ่ามาตามปูธุดงค์สายเหนือพี่น้อง
ครับผมอืม
เนาะไอ้ถือว่าหลายงวดติดแล้วพี่น้องพากัน
อ่างวด ที่แล้วก็ทางบนทางล่าง
โอ้ ทั้งแปดเจ็ดทั้งศูนย์เก้า
อ่า ครับเขาวัดทั้งบนทั้งล่างอืมนะครับนะ
อ่า อืม
อ่า อย่างว่ามาย่ำอืมเพราะว่าตองวดเพิ่นก็ให้ไว้แล้ว
อืม
นะครับเนาะอืมว่าปูพุ่มเพิ่นมาย่ำตัวเก่าบ่คือจังได
อืม
อืมตัวเก่าอยู่นั่นน่ะตัวเก่า
อ
อืมเพิ่นืมาหาบ่ปูปูพุ่มเพิ่น
ม อืม
ตัวนี้โอ้มันขึ้นตัวหนึ่งเด้อแต้มหนึ่งเด้อตัวนี้เด้อ
ดอนปูตานี่
อืมนี่ตัวนี้มันสิเป็น
โอ้
เป็นเป็นก็เป็นสิบเจ็ดได้เด้อ
โอ
อ้
อืม
แต้มืเดียว
ม
อ๋อ
อืม
นั่นน่ะคือเก่าเบิดตัวแนวอื่นคือเก่าเบิด
สิ เอ่อเพิ่นเพิ่นมาหาบ่ปูอืมเพิ่นเพิ่นมาย่ำยังไงเนี่ย
เลขมันมีขึ้นมีลงเนาะ
ฮะ
มีขึ้นมีลงเนาะ
โอ้
มีขึ้นแล้วมันก็ต้องมีลงมีลงต้องมีขึ้น้
โอ ครับ
อ
นะ
ผม อืมอืมื
ม
นี่ตัวเดียวเด้อตัวนี้
เพิ่นเพิ่นย่ำสองตัวหรือสามตัวปู
ตัวเดียวหั่นละ
ตัวเดียว โอ้นี่บ่
อันนี้ นี่ตัวมาใหม่
ฮะ
ตัวใหม่กัน
ตัวไม่มาจังไดปู
ตัวได้อัน อันนี้บ่
ฮะ
ตัวสิบเอ็ดสิบสามสิบสี่นี่ตัวนี้มันสิบสี่นี่เดียวนี่
เออ
เพราะว่า
เพิ่นว่างได
ไอ้พุ่มพุ่นได้มามาให้ได้ตัวนะ
ภูมิน้ำมาบ่ปู
เฮ้
แม่น
โอ้พุ่มอยู่ฝุ่นนับมา
มันมันเพิ่นว่ามันใหายวางหันมันหกสี่เนาะ
ครับผม
มันบ่ออกเพิ่นว่า
โอ้
บ้านนี้ก็เลยนำมาส่ง
โอ้เพิ่นให้หกสี่เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มายับแปดเจ็ดอยู่นี่ปู
หมอเพิ่นมาใหม่ตัวนี้
โอ้
โอ้มังวันนี้
แล้ววันนี้เนี่ย
อืม
อืม
เพิ่นว่ามีเท่านี้เด้อเพิ่นว่า
อ่า
ภูมิตามมาบอกเลย
อ่า ที่ว่าง่ายวัดมามองไม่พี่น้องภูมิเก่าที่ว่าให้
เออ
หลายงวดติดนะ
เออสามหมวดติดอ่ะเออสามตัวสองตัวทั้งบนทั้งล่าง
อ่า อ่า
อืม
ตัวนี้ให้ระวังให้ระวังตัวนี้นะแล้วว่า
โอ้ครับผม
มันคือหลายตัวแท้
อ่า
ก็เลยดึงเอาน้ำมือเพิ่นเพิ่นเขียนมานะเพิ่นเขียน
เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาบ่ปู
เออ
แม่นเพิ่นเขียนจังซี่นะ
อืม
เลยญาติเอาก็เลยได้
อืม
ได้ตัวนี้ก่อนหมู่นะได้สิบสี่
เออ
เห็นเห็นตัวนั้นก่อน
แม่น
โอ
ก็เล้ยว่ายำเอาตัวนี้เด้อว่าซั่นดอก
โอ้ครับผม
ว่างั้นเพิ่นให้หกสี่เพิ่นว่าโอ้ขอโทษขอโทษเพิ่นว่า
เออ
อ่า
ให้หกสี่มันบ่ออกเนาะเพิ่นว่า
อืม
อ่า
นั่นครับผม
มันบ่ออกมานี่จังได๋เอาสิบสี่
อืม ภูมิเก่า
โอ้ เป็นตัวน้ำมาเลยบอกปู
บ่
ฮะ
มันสิเป็นคือแม่เผิงมันหักตัวใหญ่
โอ้ปูที่สูบบ่เห็นไหมครับ
บ่
อืม
ภูมิเก่าตาม
เออ
มาบอก อืม
อืม
อันนี้มันที่เป็นตัวนี้บ่บัว
เออ
อืม
อื
เป็นจังซั่นล่ะ
ม
อืมอืม
เป็นเพิงวัติปูแปลงกายมาเมื่อเป็นจังไดเกาะ
เห็นเพิงเห็นเพิงตัวใหญ่
เพิ่งไง
ก็สิซ้ำกระดาษอืมซ้ำกระดาษนี่แหละ
เห็นเพิงตัวใหญ่
ตัวนี้ทำกระดาษเนี่ยปัดโท
ปาดโธ่บินมาล่ะ
บินมาเลย
โอ้
นั่นน่ะมันก็พอดีเดียวเห็นก็เลยหยาดเอา
โอ้
คาบกระดาษมา
แม่นฮะนี่เท่านั้นแหละเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ถือว่าหันขอโทษขอโทษเพิ่นว่า
้ เออ
โอ้ตามมาจากคุณเลย
แม่น
อืมเพิ่นว่า
เออ
อืม
อ่า ให้ยังให้เฮ็ดคือเก่ากุฏิ
แม่น
โอ้อืมเพิ่นสิเอาให้แล้วว่าเถอะ
แม่น
โอ้
อืม
โอ้เพิ่นยังคือนอนเฮาอยู่ต้นนี้ว่า
เออเพราะเพราะว่าชุดนี้มันเป็นบนเนาะปูเนาะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นล่างได้อืม
อืมมันมีอยู่สามหาง
เออ
สิบเอ็ดกับสิบสามแต่ว่า
เห็นเห็นชัด
เอาได้เม็ดเดียวอืมเห็นชัดคือเม็ดเดียวนั่นแหละ
เห็นสักคือตัวนี้
แม่น
อืม
อืม
เออตัวนั้นแหละตัวเน้นบ่อ่าฮะอืมตัวนี้ก็ตัวรองเล็กตัวหนึ่ง้
โอ ครับผมอืม
อ่าหนึ่งหนึ่งเก่านี่เพื่อได้
คนบ่บอกอหยังหลายเลยบ่ปู
บ่
อืม
ถามมาให้ขอโทษขอโทษตอนนั้นมาออกหกสี่ได้บางหอย่ำเนาะ
โอ้ ครับผมแม่นอยู่
หกสี่
ตัวย่ำหกหวดว่าหันตัวย่ำหกสี่
อ่าเพิ่น เพิ่นย้ำหกสี่
เออ มันมาออกแปดเจ็ดกับ
อ่า
อืม
ศูนย์เก้า
น่ะเพิ่นว่าเพิ่น
ตัวร่องศูนย์เก้า
เออ
ตัวแปดเจ็ดตองวัด
เพิ่น เพิ่น
ต่องวดล่างซ้ำ
อ่า
อืมเพิ่นก็ยังว่าที่มันบ่ทันได้มา
อืม
มันต้องมาเพิ่นว่า
มันต้องมา
โอ้
ต้องมาหาซั่น
อืมครับ
อืม
ก็เลยถามเพิ่นไปอีกว่า
อืม
คันบอกเขาบ่ถือแล้วสิให้เฮ็ดจังได
เออ
ให้ไล่ควายลงตุ่มโลดเพิ่นว่า
ฮะ
หือ
ไล่ควายลงตุ่มหมายความว่าจังไดอืมกระมวลบ่ทุกคนว่าบ่เห็นบ่บุญบังไฟเพิ่นยังว่า
โอ้โต
โอ้โห
อืม
ในนิมิตนะ
เออ
อ่า
บ่เห็นบ่บุญบังไฟเขาลงตุ่มแล้วว่า
โอ้ แสดงว่ามันบอกเลขล่างตัวนี้ ลงตุ่มลงขีดดินดิ
อื
ก็จังว่านั่นล่ะจะบน
เออ
ม
จังลางแล้วเขาก็บ่รู้เนาะ
เออ มันมีบุญมีลางความ
อื ม
บนมีลางกันล่ะ
อืม อืม
มันให้ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ
อืม
ก็สิมีเท่านั้นตัว
อืม
โอ้ขันบอกว่าถือให้ไล่ค่อยลงตุ่มเลยวะดิ
มันก็ซ้ำ อืม
ให้ม้วนเลย
มันเลย
โอ้
คือกันกับมันเฮลซีอันเอาไปเรื่อยเลยน่ะนะ
ครับผม
อ
เออ แบบเดียวกัน
เออ
ืม
แบบเดียวกันน่ะ
อืมบอกสามตัวให้เอาให้เอาไปรวยให้เลยเลยวะดิ
เออ
อืม
ว่านั้นมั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 นเข้าอยู่หึงวดเพิ่นบอกให้รวยไปเลยนะ
อืม
รวมไปเลยเขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยปู
เอากับแปดเจ็ดเลยปู
โอ้
โอ้แปดเจ็ดกับศูนย์เก้าเนี่ย
อ่า
เออแม่น
เออน่ะ
ให้รวยไปเรื่อยให้
แม่นแม่น
อืม
ต้องกันกับแปดเจ็ดนั่นดิ
เออ เออ
อืมอันนี้กันแล้ว
อืม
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 อืมอันนี้ก็คือกันเลย
มันคือกัน
ให้ว่าแต่ไหนกรอบพัดว่าแต่ไหนกรอบปู
กันบ่ถือให้ไล่ควายลงตม
ให้ไล่ขั้วยเรื่องตุ่ม
โอ
อื้ มให้มวนเบิดบ้านโลดน่ะนะเพิ่นว่า
เออ
โอ
จังซี้
เออ
้
อืม
ความหมายเพิ่นนั่นนะ
อืม
ให้ให้ม้วนมัดบ้านเลย บ้านนี้ให้ม้วนมัดบ้านบ้านนี้โอ้ลืมเขียนตัวแล้วเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวมีมัดตัวทัดเลย
ลืมเขียน อืม
โอ้บ่ถือไข่ไล่คุ้ยลงตมเลย
เออ
ปัดโหพี่น้อง อ่างวดนี้อาจจะมาบนมาล่างอีกได้พี่น้องได้อสำหรับมาปูธุดงค์สายเหนือ
เออ ครับ
เท่านั้นน่ะ
งวดที่แล้วก็เว้าคล้ายๆกัน
ให้ อ่า
อืม
วันนั้นเอาไปรวยสู้เอาไปรวยเด้อเพิ่นว่า
เอ
โอ
จังซี้
้
อ
อืม
อ่า
เพราะว่าโอ้ยคิดเบิ่งอย่างหนึ่งหรือปู่คูณมาบอกว่าว่ะเพราะว่าข่อยมีเหรียญปู่คูณหลายนะ
โอ
โอ้้ อืม
ถือแต่ปู่คูณ
อ
อืม
เหรียญอื่นข่อยก็บ่ถือ
ืม
เออ
อ่า
อืม
อ๋อ
เบิ่งซื่อ
แต่ว่าสุดตองวดนี่ก็คือปูพุ่มอยู่นี่ ปูตาอยู่นี่เนาะปูเนาะ
อืม
ที่เพิ่นมาซองเบิ่งแม่นบ่
ๆงวดแหละ
ที่เพิ่นให้เก้าหนึ่งหกนี่
แม่น
อ่า
อืม
อันนี้เพิ่นตามมาบอกบอกว่าสิบสี่สี่สิบสามสิบ
ครับ
อ่า
สี่สิบเอ็ดสิบสามสิบสี่
อืม
อืมก็เลยมาลงท้ายตัวนี้นะ
อืม
เออ ครับ
โอ้
คันบ่มีในนี่ก็ใช้กล้วยลงตมรถเราอ่ะ
โอ้
โอ้ยหมายก็มาอีกเด้
เออ
เรื่องบอลเบิดบ้านตัวเราอ่ะ
โอ้ไหล
เพื่อนเมื่อ
มวนหมดบ้าน โอ
ให้มวนเบิดบ้าน
ไหลกล้วยลงตมนี่ให้ม้วนหมดบ้านเลย
้
แม่น
อืม
อืม
คันบ่มีในในสามคู่นี่นะ
อืม
อืม
โอ้
เอ้าล่องไว้บ่อัน
ฮะ
อันเจ็ดหนึ่ง
เออ
มัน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 ขึ้นมันลงได้
โอ้
มันขึ้นมันลงได้
อืม โอ้เป็นว่ามันขึ้นมันลงเลยอืมมันมีสามตัวบนสองตัวล่างด้วยครับเด้อ FC ครับผม
อื
อ่า
ม
เลขบนนี่ขึ้นไว้แต้มหนึ่งว่าสันคือเจ็ดหนึ่งครับ อ่า ส่วนว่าปูภูมิภูมิเก่าตามมาบอกถึงทีนะครับเนาะอืมสิบเอ็ดสิบสามแล้วก็ตัวนี้คือสิบสี่ครับญาติมาเห็นสิบสี่ครับกมูว่าสัน
อืม
แต่อ่า อันนี้เป็นปูภูมิเก่าบอกว่าสิให้สร้างกุฏิให้แล้วว่าสันอืม เอาเข่งๆอืม นี่ครับ FC ครับผมอืม
อืม
อ่าสำหรับพุ่มไม้ของปูตานี่เก้าหนึ่งหก
อ่า
ไม่มีเปลี่ยนว่าสั่นอืม
อืม
ขึ้นไปให้แจ็คแต้มแน่คือเป็นเจ็ดหนึ่งว่าสั่นว่าครับพี่ครับ
อ่า
ก็เลยมีเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
ภูมิเก่าตามมาบอกครับพี่ครับผมมาอยู่ไกลบันไดกันนำมาบอกเพราะว่าเพิ่นอยากว่าอยากให้สร้างกุฏิให้แล้วเสร็จว่าสั่น
อืม อืม
เว่าไว้แล้วเด้อครับเด้อพี่ครับผมอืมได้อันใดก็คอยทยอยสืบไปทีละอย่างสองอย่างเนาะครับเนาะ
อืม
ลูกมานำด้วยเด้อครับเด้อ
อ่าเอาตามได้พี่น้องเด้องวดนี้เป็นงวดที่เอ่อซีที่หาแล้วเด้
อืม
งวดที่ห้า
อ่างวดที่หาแล้วเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้สองสองเจ็ดมาแปดสี่แปด
แมน
อ่าล้วนๆเลยเด้อ่า มาแปดเจ็ดมาศูนย์หกมาศูนย์เก้าอีกพี่น้อง งวดนี้อย่าพลาดครับผมเนาะ
อืม
อ่าม้วนเมดบันมาสั่นพี่น้อง
อืม
เนาะให้มาชุดเต็มแล้วพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
อ่า ตัวเน้นก็คือตัววงกลมหรือว่าจะรูดเมดก็ได้พี่น้อง
ครับ
เนาะ
มันแบบ
โอ้
อ่าพี่น้องเนาะเราเรียงครับ
อืม
อ่าเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม
โอ้
อืม
อืมถ้าบ่ถือให้ไล่ค่อยลงตุ่มมาดิ
อืม
อืมให้ม้วนหมด.